การดำเนินงานและการบริหารจัดการพื้นที่นวัตกรรมการศึกษาของโรงเรียนบ้านโป่งน้อย ตำบลสุเทพ อำเภอเมืองจังหวัดเชียงใหม่ สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษาเชียงใหม่เขตหนึ่ง โรงเรียนบ้านโป่งน้อย ตั้งอยู่เลขที่ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเจ็ด หมู่ที่ สิบสาม ตำบลสุเทพ อำเภอเมือง จังหวัดเชียงใหม่ ปัจจุบันเปิดสอนตั้งแต่ระดับชั้นอนุบาลปีที่หนึ่ง ถึงชั้นมัธยมศึกษาปีที่สาม ข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษาจำนวน ยี่สิบเก้า คน และมีนักเรียนจำนวน ห้าร้อยสี่ คน โดยมีนายชูศักดิ์เนียมทอง ดำรงตำแหน่งผู้อำนวยการโรงเรียน และว่าที่ร้อยตรีหญิงพิมพรวงจันทร์ ดำรงตำแหน่งรองผู้อำนวยการโรงเรียน โรงเรียนบ้านโป่งน้อย เป็นโรงเรียนนำร่องพื้นที่นวัตกรรมทางการศึกษารุ่นที่หนึ่ง สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษาเชียงใหม่เขตหนึ่ง โดยผู้บริหารเป็นผู้มีวิสัยทัศน์ที่ชัดเจน เป็นผู้นำการเปลี่ยนแปลง และผู้นำทางวิชาการ มีทักษะในการบริหารจัดการ และประสานงานกับเครือข่ายการศึกษา ครูและบุคลากรทางการศึกษาของโรงเรียนบ้านโป่งน้อย พร้อมเรียนรู้สู่การพัฒนา มีความเชี่ยวชาญในการจัดการเรียนรู้ที่หลากหลาย ใช้กระบวนการจัดการเรียนรู้เชิงรุก Active Learning ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง มีแหล่งการเรียนรู้ทั้งภายในห้องเรียน นอกห้องเรียน พัฒนาผู้เรียนทั้งทางด้านร่างกาย จิตใจ และสติปัญญา เพื่อให้ผู้เรียนสามารถอยู่ในสังคมได้อย่างมีความสุข สอดคล้องเกื้อหนุนต่อการพัฒนาชีวิต และคุณค่าความเป็นมนุษย์ในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด จากกระบวนการจัดการศึกษาดังกล่าว โรงเรียนมีการเรียนรู้ฐานสมรรถนะเป็นเป้าหมาย คือมุ่งการพัฒนาความสามารถในการประยุกต์ใช้ความรู้ ทักษะ เจตคติ และคุณลักษณะต่างๆ อย่างเป็นองค์รวมในการปฏิบัติงาน การแก้ปัญหา และการใช้ชีวิตที่เชื่อมโยงกับชีวิตจริง อย่างไรก็ตาม การจัดกระบวนการเรียนรู้ที่ผ่านมาของโรงเรียน ผู้บริหารและคณะกรรมการฝ่ายวิชาการ ได้เล็งเห็นว่า เพื่อให้บรรลุเป้าหมายการจัดการศึกษาของโรงเรียน จึงมีความจำเป็นต้องพัฒนาหลักสูตรสถานศึกษา เพื่อรองรับความแตกต่าง และพัฒนาศักยภาพนักเรียนเป็นรายบุคคล ที่นำพาผู้เรียนไปสู่การพัฒนาให้เกิดสมรรถนะการเรียนรู้ที่จำเป็นต่อการศึกษา และการดำรงชีวิตในโลกยุคปัจจุบันและอนาคต จากเหตุผลดังกล่าว โรงเรียนบ้านโป่งน้อย จึงต้องมีการปรับปรุงและพัฒนาหลักสูตรสถานศึกษา ให้มีความสอดคล้องกับการเปลี่ยนแปลง และทันต่อเหตุการณ์ ต่อความเจริญก้าวหน้าทางวิทยาการด้านต่างๆ ของโลกในยุคปัจจุบัน โดยเฉพาะการเปลี่ยนแปลงด้านความรู้และเทคโนโลยี ที่นำไปสู่การเป็นสังคมดิจิทัลอย่างรวดเร็ว โดยมีการจัดทำหลักสูตรสถานศึกษา ตามแนวคิดการจัดการศึกษาฐานสมรรถนะกรอบหลักสูตรการศึกษาขั้นพื้นฐาน ที่เป็นหลักสูตรฐานสมรรถนะ ตามโครงการวิจัยทดลองใช้ โดยการปรับใช้หลักสูตร และทดลองใช้ในชั้นประถมศึกษาปีที่ หนึ่ง ถึงประถมศึกษาปีที่ สาม ซึ่งสอดคล้องกับพระราชบัญญัติพื้นที่นวัตกรรมการศึกษา พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสอง มีเป้าหมายเพื่อพัฒนาผู้เรียนทุกคนให้มีสมรรถนะหลักที่สำคัญ และส่งเสริมให้ผู้เรียนได้บ่มเพาะพัฒนาอย่างตามศักยภาพ ส่งเสริมให้ผู้เรียนเป็นนวัตกร และสามารถเป็นผู้ประกอบการในอนาคต โดยครูใช้กระบวนการ Lesson Study ในการวางแผนการออกแบบการจัดการเรียนรู้ ใช้กระบวนการการจัดการเรียนรู้เชิงรุก Active Learning ด้วยกิจกรรมโครงงาน พี บี แอล การเรียนรู้บูรณาการการจัดการเรียนรู้ด้วยการศึกษาชั้นเรียน และวิธีการแบบเปิด Lesson Study and Open Approach โดยใช้สื่อและสถานการณ์การเรียนรู้ที่ร่วมสมัย หลากหลาย และยืดหยุ่นตามความต้องการจำเป็น ความสนใจ และความถนัดของผู้เรียน จากการได้พัฒนาและปรับปรุงหลักสูตรสถานศึกษาดังกล่าว นายชูศักดิ์เนียมทอง ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านโป่งน้อย ได้ตระหนักและเล็งเห็นถึงความสำคัญในการพัฒนาคุณภาพ การจัดการศึกษาของโรงเรียน ให้ทันต่อการเปลี่ยนแปลงในยุคปัจจุบัน ที่ส่งผลต่อวิถีชีวิตของคนในสังคม จึงจำเป็นต้องมีการพัฒนาและตอบสนองต่อการเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้น มุ่งเน้นให้ผู้เรียนเกิดความรู้และมีทักษะจากการปฏิบัติ รวมถึงการสร้างแรงบันดาลใจไปพร้อมกันในการขับเคลื่อนและพัฒนาสถานศึกษา โดยใช้นวัตกรรมในการบริหารคุณภาพการศึกษา คือนวัตกรรมโป่งน้อยโมเดล ผ่านกระบวนการ Lesson Study ซึ่งมีรูปแบบการบริหารดังนี้
หนึ่ง P Plan คือการวางแผน โดยการประชุมที่เน้นกระบวนการมีส่วนร่วม สอนด้วยกระบวนการ Lesson Study ให้สอดคล้องกับสภาพปัญหา นโยบาย และหลักสูตร โดยมุ่งเน้นเป้าหมายคือตัวผู้เรียน รวมถึงตรวจสอบความเข้าใจของคณะครู เพื่อให้เกิดความกระจ่างในสภาพปัญหาที่เกิดขึ้นจริง มีทิศทางและแนวปฏิบัติในทางดำเนินการพัฒนาผู้เรียนได้อย่างสอดคล้องเหมาะสม สอง O Organization คือการจัดองค์กรให้มีความชัดเจนในการบริหารงาน ครูและบุคลากรทางการศึกษา รู้ถึงบทบาทหน้าที่ของตนเอง ซึ่งมีรายละเอียดดังนี้ หนึ่ง การเป็นผู้นำที่ดี โดยการจัดตั้งหัวหน้างาน สี่ กลุ่มงาน เป็นผู้นำในการขับเคลื่อนและพัฒนาโรงเรียน ให้ตรงกับความรู้ความสามารถ เพื่อที่จะพัฒนาโรงเรียนได้อย่างตรงจุดและตรงเป้าหมาย สอง การเป็นผู้ตามที่มีประสิทธิภาพ ซึ่งผู้บริหารจะต้องปลูกฝัง สนับสนุนครูให้สามารถปฏิบัติงานด้านต่างๆในโรงเรียน ให้มีประสิทธิภาพสูงสุด เสนอแนะในสิ่งที่เป็นประโยชน์ แก้ไขปัญหาได้อย่างฉับไว ตลอดจนเป็นผู้สนับสนุนที่ดี สาม มีการสื่อสารที่มีประสิทธิภาพ ระหว่างผู้บริหาร ครู และบุคลากรในโรงเรียน สี่ การสร้างแรงจูงใจในการทำงาน การให้กำลังใจ คำชม รางวัล ตลอดจนสร้างแรงจูงใจในรูปแบบอื่นๆด้วย เป็นแรงเสริมให้ครูและบุคลากร มุ่งมั่นทำงาน ให้บรรลุเป้าหมายที่วางไว้ได้ดี ห้า การประเมินผลการทำงาน และนำผลการประเมินมาปรับใช้ให้เกิดประโยชน์ ให้ทราบถึงจุดเด่น หรือสิ่งที่ทำได้อย่างยอดเยี่ยม จุดบกพร่องที่ควรปรับปรุงเพิ่มเติม ตลอดจนศักยภาพของครูและบุคลากรที่ทำนั้นเป็นอย่างไร ซึ่งกระบวนการในการประเมินผลของคณะครูและบุคลากรทางการศึกษา จะใช้กระบวนการเรียนการสอน Lesson Study ในการขับเคลื่อน หก การฝึกอบรมและพัฒนาศักยภาพของครูและบุคลากรในโรงเรียน คือการพัฒนาบุคลากรในองค์กรให้มีความรู้ความสามารถ ตลอดจนพัฒนาศักยภาพให้ดีขึ้น เป็นจุดเริ่มต้นที่จะทำให้องค์กรเกิดการพัฒนาได้อย่างมีประสิทธิภาพ สาม N Network คือการสร้างเครือข่าย เช่น เครือข่ายชุมชน เครือข่ายผู้ปกครอง เพื่อพัฒนาองค์กรให้มีประสิทธิภาพ ที่เน้นให้ทุกคนมีส่วนร่วมขับเคลื่อนองค์กรร่วมกัน การทำให้ทุกคนรู้สึกเป็นส่วนหนึ่งขององค์กร และร่วมผลักดันองค์กร ให้ก้าวไปข้างหน้าด้วยความเต็มใจ ช่วยเหลือเกื้อกูลกันและกัน ที่สำคัญ ทุกคนควรมีส่วนร่วมในการปฏิบัติงานขององค์กร กำหนดทิศทาง และแก้ไขปัญหาที่เกิดขึ้น การได้รับพลังจากทุกคนร่วมกันนั้น จะทำให้องค์กรก้าวไปข้างหน้าอย่างมีประสิทธิภาพ สี่ G Good คือการปฏิบัติดีสี่ด้าน ประกอบไปด้วย จี หนึ่ง Good Teacher ครูดี หมายถึง ครูที่มีความรักและศรัทธาในวิชาชีพครู และพร้อมที่จะพัฒนาวิชาชีพของตนเองอยู่เสมอ ประพฤติตนเป็นแบบอย่างแก่ผู้เรียน ทางด้านศีลธรรม วัฒนธรรม มีความเมตตาแก่ศิษย์ และเห็นคุณค่าของศิษย์ มีความคิดริเริ่มสร้างสรรค์ จี สอ Good Teach สอนดี หมายถึง การมุ่งเน้นการสอนที่สามารถพัฒนาผู้เรียนได้ครบทั้งความรู้ ทักษะ และทัศนคติ โดยอาศัยการจัดกิจกรรมการเรียนการสอนที่เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ Active Learning เน้นกระบวนการจัดการเรียนรู้ที่พัฒนาทักษะการคิด สอนโดยใช้กระบวนการจัดการเรียนรู้ Lesson Study จี สาม Good Technology การใช้สื่อเทคโนโลยีได้ดี หมายถึง การจัดการเรียนการสอนโดยใช้กระบวนการ Lesson Study สอนโดยใช้สื่อหรือเทคโนโลยีที่ทันต่อการเปลี่ยนแปลง จี สี่ Good Governance การบริหารจัดการที่ดี มีการบริหารจัดการศึกษาที่มีคุณภาพ สร้างโอกาสทางการศึกษาให้กับผู้เรียน ให้ได้รับการศึกษาขั้นพื้นฐานที่มีคุณภาพ ได้มาตรฐานทางการศึกษาของชาติ และสอดคล้องกับความต้องการของท้องถิ่น ห้า N Need คือความต้องการ การบริหารและพัฒนาการศึกษา โดยคำนึงถึงความต้องการของผู้เรียน ผู้ปกครอง ชุมชน และความสอดคล้องของจุดเน้น นโยบายของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาเชียงใหม่เขตหนึ่งเป็นหลัก ซึ่งทางโรงเรียนจะต้องจัดการศึกษาให้สอดคล้องตาม เจ็ด จุดเน้น บวก สาม คุณภาพ หก O Onward and Upward รากฐานเพื่อพัฒนา ดำเนินการส่งเสริมให้เกิดการพัฒนาทุกด้านในการจัดการศึกษาของโรงเรียน ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง เพื่อให้เกิดความสมดุล ยั่งยืน และพร้อมรับต่อการเปลี่ยนแปลงของโลกในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด โดยทางโรงเรียนได้ผ่านการประเมินให้เป็นโรงเรียนศูนย์การเรียนรู้ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงด้านการศึกษา ซึ่งประกอบไปด้วยฐานการเรียนรู้สี่ฐาน ดังนี้ หนึ่ง ฐานงามอย่างไทย สอง ฐานโป่งน้อยคาแคร์ คาแคร์ที่แคร์คุณ สาม ฐานออมทรัพย์เพื่อชีวี และ สี่ ฐาน บี พี เอ็น มินิมาร์ท ซึ่งการจัดการเรียนรู้ของโรงเรียนบ้านโป่งน้อย จะสอดแทรกเนื้อหาทั้งสี่ฐาน ให้ผู้เรียนเรียนรู้ทุกระดับชั้น เพื่อส่งเสริมให้ผู้เรียนมีทักษะชีวิตที่ดี ตรงตามสมรรถนะหลักของโรงเรียนที่กำหนดไว้ เจ็ด I Innovator คือการคิดค้นนวัตกรรม ดำเนินการโดยส่งเสริมสนับสนุนให้ครูผู้สอนดำเนินการคิดค้นนวัตกรรมสู่ความเป็นนวัตกร จากการทำข้อตกลงในการพัฒนางานที่เป็นประเด็นท้าทายในการพัฒนาผลลัพธ์การเรียนรู้ของผู้เรียนของครูผู้สอน การจัดทำข้อตกลงในการพัฒนางานของข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา ที่เสริมสร้างผู้เรียนให้เกิดสมรรถนะสู่การจัดการเรียนรู้ Active Learning ด้วยกระบวนการจัดการเรียนการสอน Lesson Study เพื่อพัฒนากระบวนการคิดภายใต้หลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ทดลองใช้รูปแบบการบริหารโรงเรียน โป่งน้อยโมเดล การทดลองใช้รูปแบบการบริหารโรงเรียน โป่งน้อยโมเดล ได้ทดลองโดยการใช้ร่วมกับกระบวนการ Lesson Study ดังต่อไปนี้ ขั้นตอนที่ หนึ่ง ผู้บริหารโรงเรียนและครูประชุมร่วมกันเพื่อปรึกษาหารือและเลือกปัญหาในการจัดการเรียนการสอนที่ต้องการแก้ไขของครูแต่ละคน ตามกลุ่มชุมชนแห่งการเรียนรู้ทางวิชาชีพในสถานศึกษา พี แอล ซี สิบสอง กลุ่ม ขั้นตอนที่ สอง ครูในกลุ่มที่ได้รับเลือกจากเพื่อนในกลุ่ม พี แอล ซี ให้เป็นผู้สอน จัดทำแผนการจัดการเรียนรู้ไปใช้ และจัดการเรียนการสอน โดยมีครูในกลุ่มทำการสังเกตชั้นเรียนตามตารางการนิเทศชั้นเรียน และจดบันทึกปรากฏการณ์ทั้งหมดที่เกิดขึ้นในชั้นเรียน ขั้นตอนที่ สาม การสะท้อนผลชั้นเรียน ผู้บริหารและครูร่วมกิจกรรมการสะท้อนผลชั้นเรียน ตามตารางกำหนดการสะท้อนผลที่ฝ่ายวิชาการกำหนดขึ้น ขั้นตอนที่ สี่ สรุปผลการเรียนรู้ของครู โดยครูทำภาคเรียนละหนึ่งครั้ง หลังสิ้นภาคเรียนแต่ละภาค ในกิจกรรมที่เรียกว่า เปิดชั้นเรียน Open Class ขั้นตอนที่ ห้า ปรับแผนการจัดการเรียนรู้ เป็นการปรับแผนการจัดการเรียนรู้และสอนใหม่อีกครั้งหนึ่ง เป็นกิจกรรมที่ครูนำแผนการจัดการเรียนรู้ที่เคยใช้แล้ว ตามตารางการนิเทศชั้นเรียน มาอภิปราย ถึงข้อดี ข้อเสีย แล้วปรับเพื่อนำไปสอนใหม่ต่อไป ผลการใช้นวัตกรรม หนึ่ง ครูจัดการเรียนรู้ที่มีประสิทธิภาพ โดยใช้กระบวนการ Lesson Study ภายใต้นวัตกรรมการบริหารงาน โป่งน้อยโมเดล เพื่อพัฒนาทักษะกระบวนการคิดของผู้เรียน ให้ผู้เรียนสามารถช่วยเหลือตนเอง ในการดำรงชีวิตภายใต้สถานการณ์ การแพร่ระบาดของโรคติดต่อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า มีทักษะชีวิต โดยการนำเอาหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง มาประยุกต์ใช้ในชีวิตประจำวันได้อย่างมีประสิทธิภาพ ตรงตามมาตรฐานคุณลักษณะที่พึงประสงค์ นักเรียนดี สีโป่งน้อย สอง นักเรียนโรงเรียนบ้านโป่งน้อย มีเจตคติที่ดีต่อการเรียนรู้ เกิดสมรรถนะด้านการเป็นพลเมืองที่เข้มแข็ง พลเมืองโป่งน้อย สาม ผู้บริหารมีรูปแบบการบริหาร โป่งน้อยโมเดล สามารถนำไปใช้ได้จริง สอดคล้องกับบริบทของครู นักเรียน และโรงเรียน
จากการดำเนินงานด้วยนวัตกรรมการบริหาร โป่งน้อยโมเดล โดยผ่านกระบวนการ Lesson Study ทำให้โรงเรียนประสบความสำเร็จในการใช้นวัตกรรมการศึกษา คือมีการเปลี่ยนแปลงกระบวนการจัดการเรียนการสอนของครู โดยครูทุกคนมีนวัตกรรมของตัวเอง และได้นำนวัตกรรมไปใช้ในการจัดการเรียนการสอนทุกกลุ่มสาระการเรียนรู้ ตั้งแต่ระดับชั้นอนุบาล จนถึงชั้นมัธยมศึกษาตอนต้น ทำให้ผู้เรียนมีทักษะกระบวนการด้านการคิด มีความกระตือรือร้นในการเรียน มีความสุขกับการเรียน มีความกล้าแสดงออก นอกจากนี้ยังส่งผลให้คณะครูได้รับรางวัล ในงานมหกรรมแลกเปลี่ยนเรียนรู้นวัตกรรมการศึกษา ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษาเชียงใหม่เขตหนึ่ง ในวันที่ ยี่สิบ สิงหาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ณ โรงแรมเชียงใหม่ภูคำ จำนวน เก้า รางวัล ดังนี้ หนึ่ง รางวัลรองชนะเลิศอันดับหนึ่ง นวัตกรรมด้านการบริหารโรงเรียนขนาดใหญ่ นายชูศักดิ์เนียมทอง ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านโป่งน้อย สอง รางวัลชนะเลิศ นวัตกรรมการจัดการเรียนรู้ การศึกษาสำหรับเด็กที่มีความต้องการพิเศษ คุณครูสิรินภาจอมทิ สาม รางวัลรองชนะเลิศอันดับหนึ่ง นวัตกรรมการจัดการเรียนรู้ กลุ่มสาระการเรียนรู้วิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี คุณครูจันทนา หน่อคำมา สี่ รางวัลรองชนะเลิศอันดับหนึ่ง นวัตกรรมการจัดการเรียนรู้ กลุ่มสาระการเรียนรู้การงานอาชีพ คุณครูชนะดา ธรรมวงศา ห้า รางวัลรองชนะเลิศอันดับหนึ่ง นวัตกรรมการจัดการเรียนรู้ กลุ่มสาระการเรียนรู้ศิลปะ คุณครูยงยุทธ ธรรมวงศา หก รางวัลรองชนะเลิศอันดับสอง นวัตกรรมการจัดการเรียนรู้ กลุ่มสาระการเรียนรู้ภาษาไทย คุณครูวราพรเซนเสถียร เจ็ด รางวัลรองชนะเลิศอันดับสอง นวัตกรรมการจัดการเรียนรู้ กลุ่มสาระการเรียนรู้ภาษาต่างประเทศ คุณครูนพวรรณขันคำ แปด รางวัลรองชนะเลิศอันดับสอง นวัตกรรมการจัดการเรียนรู้ กลุ่มสาระการเรียนรู้สุขศึกษาและพละศึกษา คุณครูวลิตคำยวง และ เก้า รางวัลรองชนะเลิศอันดับสอง นวัตกรรมการจัดการเรียนรู้ กิจกรรมพัฒนาผู้เรียน คุณครูกวินหยดย้อย